ผมตั้งคำถามถามคุณทุกๆคนนะครับว่าคุณเกิดมาเนี่ยครับที่ต้องการประสบความสำเร็จในการทำงานต้องการประสบความสำเร็จมีเงินใช้เยอะๆมีสุขภาพดีๆเนี่ยครับคุณจะทำทุกอย่างเนี่ยไปเพื่ออะไรนะครับแล้วเมื่อเราหาเหตุผลทั้งหมดแล้วเนี่ยครับผมเชื่อว่า จุดสุดท้ายที่ทุกคนจะตอบว่าทำไปเพื่ออะไรก็คือเพื่อที่จะทำให้ตัวเองมีความสุข นะครับผมเชื่ออย่างนั้นนะครับแล้วผมก็เคยถามแบบนี้กับคนหลายๆคนที่ได้มีโอกาสโค้ชกับผมนะครับแล้วผมก็ถามไปทำไปเพื่ออะไรทำไปเพื่ออะไรในที่สุดแล้วทุกคนต้องการมีความสุขในการใช้ชีวิต แล้วทำไม เมื่อเราต้องการที่จะมีความสุขในชีวิตนะครับแต่เรากลับไม่มีความสุขในชีวิตของเรานะครับบางคนก็เกิดอาการ อยู่ในสภาวะที่ทุกข์ทรมานนะครับเนื่องจากการที่เราไม่มีเงินใช้ในบางคนนะครับมีปัญหาด้านความสัมพันธ์กับครอบครัวมีปัญหาด้านความสัมพันธ์กับในที่ทำงานของคุณบางคน ก็มีปัญหาในเรื่องของอะไรในเรื่องของการทำธุรกิจต่างๆนะครับซึ่งสิ่งเหล่านี้มันก็เลยทำให้เราไม่สามารถใช้ชีวิตในแบบที่เราต้องการ ใช้ในแบบที่ชีวิตที่เราควรจะเป็นในแบบชีวิตของเราที่เราควรจะมีจริงๆนะครับแล้วอะไรล่ะครับที่มันทำให้เรามีความทุกข์ใน ในทุกๆเหตุการณ์มันสร้างให้เราเกิดความทุกข์ขึ้นมาได้ยังไงมันเป็นไปได้ไหมครับที่เราจะเผชิญกับปัญหาต่างๆเผชิญกับความท้าทายต่างๆที่อยู่รอบตัวเราเนี่ยครับแต่เรามีความรู้สึกว่าเรามีความสุขไปด้วยเรามีความรู้สึกว่าเราไม่มีความทุกข์กับเหตุการณ์เหตุการณ์นั้นเราแยกเหตุการณ์ออกมาแยกตัวเราเองนะครับออกมาจากเหตุการณ์เหตุการณ์นั้นแล้วก็ทำให้เรามีความสุขกับเหตุการณ์เหตุการณ์นั้นแล้วเราก็แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าไปด้วยนะครับซึ่งมันอาจจะทำให้คุณนะครับสามารถแก้ปัญหาที่กำลังอยู่ที่คุณกำลังเผชิญอยู่เนี่ยครับได้ดีกว่าการที่คุณอยู่ในสภาวะทุกข์ทรมานด้วยนะครับแล้วอะไรนะครับที่มันทำให้คนนะครับมีความทุกข์จนถึงทุกวันนี้นะครับถ้าให้ผมตอบคำถามคำถามนี้นะครับว่าอะไรคือเหตุที่ทำให้เราเป็นทุกข์นะครับมันก็คือ การที่เรา ตีความหรือว่าการให้ความหมายกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในแต่ละเหตุการณ์เนี่ยครับในเชิงลบ นะครับ เราสามารถให้ความหมายกับเหตุการณ์ที่อยู่รอบตัวเราได้ในในเชิงบวกก็ได้ในเชิงลบก็ได้ไม่ให้ความหมายกับมันเลยก็ได้หรือให้ความหมายไปตามความเป็นจริงก็ได้นะครับขึ้นอยู่กับคุณจะเลือกเอานะครับผมยกตัวอย่างอย่างเช่นสมมุติว่าเราขับรถมาเนี่ยครับเราขับรถมาแล้วก็มีคนขับรถมาปาดหน้าเรานะครับถ้าเรา ให้ความหมายเชิงบวกกับสถานการณ์นี้เราก็อาจจะคิดว่าเอ้ยเขาอาจจะเร่งรีบที่จะไปทำธุรกิจของเขาให้เสร็จก็ได้แต่เราไม่ได้เร่งรีบอะไรเราก็หลบทางเขาหน่อยหนึ่งอ้าวปล่อยไปปล่อยเพื่อนไปนะครับมันก็ไม่เกิดอะไรขึ้นกับชีวิตของคุณจริงไหมเราก็รู้สึกมีความสุขที่มีคนขับรถปาดหน้าเรานะครับกลับกันนะครับถ้าเขาขับรถมาปาดหน้าเรานะครับแล้วก็เราก็ตีความหมายในการที่เขาขับรถปาดหน้าเราในครั้งนี้ว่าเฮ้ยมัน นิสัยไม่ดีมันเป็นอันธพาลเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องเอาชนะมันแล้วเราก็เปลี่ยนใหม่ครับอารมณ์ขึ้นแล้วครับตอนนี้เริ่มโมโหแล้วเราก็ขับรถแซงเขาปาดหน้าเขานะครับในที่สุดมันก็อาจจะทำให้เกิดปัญหาขึ้นเกิดการทะเลาะเบาะแว้งกันขึ้นบนถนนก็ได้นะครับซึ่งอันนี้มันก็คือมาจากการที่เราให้ความหมายหรือว่าเราตีความกับสถานการณ์สถานการณ์นั้นที่อยู่ตรงหน้าเรานะครับเพราะฉะนั้นอันดับหนึ่งเลยนะครับคุณจะต้องฝึกที่จะตีความหมายหรือว่าให้ความหมายเชิงบวกนะครับกับสถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในรอบในรอบตัวคุณนะครับไม่ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับมันมีประโยชน์ของมันเสมอนะครับแม้กระทั่งในความตายก็ยังมีประโยชน์นะครับความตายอาจจะทำให้คุณไม่ทุกข์ทรมานต่อ ทำให้คุณไม่ต้องไปไปเดือดร้อนทำมาหากินต่อก็ได้นะครับและทำให้ทำให้ชีวิตมันดีขึ้นก็ได้แล้วเราก็มีโอกาสไปสู่โลกใหม่ของเราอย่างมีความสุขก็ได้ถูกไหมครับเพราะฉะนั้น มันขึ้นอยู่กับการที่คุณตีความหมายให้กับเหตุการณ์ในแต่ละเหตุการณ์ ว่าเป็นเชิงบวกนะครับเป็นเชิงลบ ให้ตามความเป็นจริงหรือไม่ให้ความหมายกับมันนะครับผมขออย่างเดียวครับอย่าตีความหมายเชิงลบกับทุกๆสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในชีวิตคุณให้ความหมายดีกว่าความเป็นจริงก็ได้ให้ตามความเป็นจริงก็ได้หรือไม่ให้ความหมายกับมันเลยก็ได้นะครับ และผมก็มีหนึ่งเทคนิคนะครับของ NLP นะครับที่จะมาช่วยให้คุณมีความสุขกับ การตีความหมายกับทุกๆสถานการณ์ก็คือเทคนิคการ reframing นะครับก็คือการให้ความหมายใหม่กับทุกๆสถานการณ์นะครับ ทุกอย่างนะครับที่เกิดขึ้นมากับชีวิตของเรานะครับเกิดมาเพื่อเรานะครับไม่ได้เกิดมาเกิดกับเรานะครับเกิดมาเพื่อทำให้เรามีการเรียนรู้เกิดขึ้นในชีวิตของเรานะครับผมเคยกลับไปนั่งนึกถึงเหตุการณ์ในอดีตที่ผมรู้สึกไม่ดีในอดีตนะครับแต่พอมาถึงวันนี้นะครับผมกลับรู้สึกขอบคุณเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีตทั้งหมดเลยถ้ามันไม่มีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีตมันจะทำให้ผมมาไม่ถึงวันนี้นะครับถ้ามันไม่มีเหตุการณ์ร้ายๆมันจะทำให้ผมไม่ไม่สามารถที่จะตัดสินใจศึกษา NLP ศึกษาเทคนิคการโค้ชชิ่งแล้วก็ทำให้ผมสามารถมีทักษะการโค้ชประสบความสำเร็จในชีวิตในแบบนี้แล้วก็เอาความรู้มาให้กับทุกๆคนได้นะครับเพราะฉะนั้นผมรู้สึกขอบคุณกับทุกๆเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในชีวิตของผมนะครับและนี่ก็คือมันมาจากการที่เรารู้สึกดีแล้วก็รู้สึกมองไปยังเหตุการณ์ต่างๆในเชิงบวกก็คือการที่เราใช้เทคนิคการรีเฟรมนะครับมันมีอะไรบ้างนะครับผมยกตัวอย่างนะครับอย่างเช่นถ้าเกิดเหตุการณ์ไม่ดีขึ้นในอดีตสักหนึ่งเรื่องนะครับเราก็ตั้งคำถามถาม กลับมาที่ตัวเรานะครับคำถามที่หนึ่งนะครับอะไรบ้างคือสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นจากเหตุการณ์เหตุการณ์นั้นลองหาพยายามนะครับพยายามหาให้ได้สัก สามถึงห้า เหตุผลว่าอะไรคือสิ่งที่ดีๆ ที่เกิดขึ้นกับเหตุการณ์เหตุการณ์นั้นแต่ถ้ามันนึกไม่ได้จริงๆนะครับก็มาเหตุมาคำถามที่สองนะครับลองนะครับตั้งคำถามอีกนะครับแล้วถ้าเกิดเรานึกได้ล่ะครับอะไรคือสิ่งดีๆที่เกิดขึ้น ที่เราได้จากเหตุการณ์เหตุการณ์นั้น ผมเชื่อว่าอย่างน้อยคุณก็ต้องหาจนได้นั่นแหละครับ นะครับพยายามหามันให้ได้หาสิ่งดีๆให้ได้จากเหตุการณ์เหตุการณ์นั้นนะครับแล้วก็มาต่อที่คำถามที่สามนะครับจากเหตุการณ์เหตุการณ์นั้นนะครับเราได้เรียนรู้อะไรจากเหตุการณ์เหตุการณ์นั้นบ้างผมเชื่อว่าในทุกๆเหตุการณ์นะครับมันคือการเรียนรู้ของเราแล้วเราก็สามารถเปลี่ยนจากประสบการณ์ไม่ดีให้กลายเป็นการเรียนรู้กับเหตุการณ์เหตุการณ์นั้นแล้วก็เอาไปปรับใช้ในชีวิตของเราต่อได้นะครับและคำถามที่สี่ที่คุณจะสามารถใช้ในการรีเฟรมได้ก็คือคุณสามารถถามได้กับตัวเองว่า แล้วถ้าเกิดเกิดเหตุการณ์นี้อีกในอนาคตเนี่ยครับ เราจะทำยังไงให้มันดีขึ้นเราจะทำอะไรกับเหตุการณ์แบบนี้อีกนะครับซึ่งอันนี้เราก็จะสามารถเอาอดีตนะครับ มาเป็นสิ่งที่ดีๆแล้วก็เราก็เรียนรู้ในอดีตแล้วก็เอาไปใช้ในอนาคตได้ซึ่งอันนี้ก็คือเทคนิคเทคนิคหนึ่งใน NLP ที่จะช่วยให้คุณประสบความสำเร็จแล้วก็มีความสุขในชีวิตตลอดกาลตลอดไปได้ถ้าคุณเอาเทคนิคนี้ไปใช้นะครับ มาถึงตอนนี้แล้วนะครับก็ต้องถึงเวลาที่คุณจะต้องลงมือทำแล้วนะครับลงมือทำเอาเทคนิคที่ผมสอนนะครับเอาไปปรับใช้ในชีวิตของคุณนะครับและนะครับก็ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามผมมาจนถึงตอนนี้นะครับขอให้คุณนะครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับช่อง YouTube ของผมครับ The I Success นะครับผมชัดชัยเทียมเสวตแล้วพบกันใหม่ใน episode หน้านะครับขอบคุณครับ